ไปเร็ว ไปพี่แว่นไปมาเร็ว โอ้ก็จะไปเข้าห้องน้ำนะครับตอนเช้าๆนะครับป้าแว่นไป มาเร็ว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 มันหยุดตกแล้วเร็ว ฝนหยุดตกแล้วมา อ่ะมันหยุดแล้ว สวัสดีตอนเช้าๆนะครับทุกคนพอฝนตกไอเด็กน้อยมันก็ไม่ออกออกมานะครับ โอ้โห ไม่ไม่อยากออกมานะครับ แต่มันจำเป็นต้องออกมานะลูกพี่แว่นอยู่ไหนอะลูก แว่นมาฉี่แล้ว มีพอดีมันมีตรงนี้มันมีสังกะสีอยู่ มาเข้าร่มด้วยลูก แว่นมาลูกมา แว่นมาวิ่งมาเร็วๆเข้าร่มแล้วลูก แว่น เร็วๆแว่นมาแล้วค่ะแว่นมาแล้วค่ะ แว่นมาแล้วค่ะแว่นมาแล้วค่ะพี่แว่นเจ็บเท้าเหรอ อืม ทำไมไม่วิ่งอะเนี่ย เร็วฝนจะตกใส่หัวเปียกหมดแล้ว เร็ว สวัสดีตอนเช้าๆนะคะผม อ่ะเร็วๆเข้าไปฉี่ในที่ร่มเห็นไหมอ้วนมันฉี่ในที่ร่มแล้วน่ะ เร็วๆมาฉี่ในที่ร่มนี่ลูก อ่า โห ฝนตกนะครับทุกคน วันนี้เช้าวันนี้ฝนตกนะครับตกตั้งแต่ตีห้าตอนนี้หกโมงแล้วนะครับ ตกลินลินปล่อยๆนะครับ นี่คือบรรยากาศหลังบ้านฝนตกนะครับ เอ้ยรู้ความหน่อย นะโอ้นะ มันก็ต้องมาชิงชิงกระช่องอะ ยังไงก็ต้องมาชิงกระช่องอยู่ดีล่ะป๊าป๊า ก็รอให้ฝนซาซาหน่อยล่ะ อืมเป็นไงล่ะทีนี้กองทรายเปียกข้างหนึ่งดีมันยังขุดเข้ามาข้างหนึ่ง เอาเอาเอาทำไมมันตกแรงวะ ป้าไปทำงานไงวะเนี่ยหืม เมื่อคืนก็ฝนตกแล้วก็มีลมนะครับผม ลมแรงประมาณสองนาทีนะครับ <laughs> คลิปก็ไม่ได้ถ่าย เออนี่ความสุขของคุณชายได้มานั่งชม บรรยากาศหลังบ้านนั่นเองนะครับ โอ้โหแบบนี้ต้องตั้งชื่อ คลิปว่าความสุข อี พี สองแล้วมั้งไอ้อ้วนนี่ฮะ โอ้ก็ยังจะลงมาอยู่เหรอโอ้ โอ้จะขึ้นที่อื่นเหรอป๊าป๊าเหรอโอ้มันต้องขึ้นให้มันครบเหรอโอ้ อ่ะพี่แว่นไปทำอะไรตรงนั้นมาลูก ไหน ทำอะไรเออหนูเจ็บเท้าข้างข้างขวาเหรอลูกเดี๋ยวป๊าป๊าดูให้นะ อย่าไปใกล้ผึ้งหลาย เดี๋ยวผึ้งออกมาหานั่น เมียน่ะอยากเป็นยางชมวิวอะป๊าป๊า แต่มันไปว่าได้งานเพิงอะ โอ้มันเจ็บเท้าทุกคนพี่แว่นเจ็บเท้า ไอ้อ้วนจะขึ้นไปทำไม ยิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะลูกหืม ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ อย่าขึ้นไปลูกสกปรกอย่าไปเลียมั่วนะ แว่นระวังผึ้งต่อยนะลูกอย่าไปสวบมั่วนะ มันเป็นผึ้งนะลูกโอ้โหข้างล่างไม่สะใจครับทุกคน ต้องขึ้นมาข้างบนหน่อยสำรวจหน่อยสักหน่อยนึง อ้วนมันคืออะไรอะลูก อืมอืมสำรวจเข้าไปเดี๋ยวเจองูแล้ว <laughs> เจองูป๊าป้าวิ่งก่อนด้วยจะบอกให้ อืม ฝนตกดีจังเลย แต่อย่าตกเยอะนะ ตกเยอะหวาดเสียว นะโอ้เนาะ โอ้ก็ยังไม่หวาดเสียวเลยหรอป๊าป๊าถ้ามันตกลงมานี่ทำยังไงจะขึ้นไปทำอะไร หนูไม่ใช่แมวนะลูกจะไปหาหนูนั่น โอ้ก็จะดูหนูเหรอ เพื่อมันมีหนูสองตัวสามตัวให้ดูเหรอ ถ้าตกใจแล้วก็ตกลงมานั่นเด้อหัวทิ่มเด้อ หัวทิ่มเด้อ พี่โอครับ ลงมาครับลูก แม่นจะกลับบ้านเหรอลูก อืมนอนตรงนั้นแหละโอ้ยเดี๋ยวป๊าป๊าไปเอายาทา เท้าให้ ไปเล่นอะไรมาก็ไม่รู้ เท้าเจ็บ อะไรเหรออ้วนโอ้ มันมีอะไรลูกมันจะตกดูข้างหลังด้วยครับ อืม หนุนเข้า ขับเรืออีโป๊ดโป๊ดไปแล้ว โอ้ก็จะมาสำรวจแล้วตอนลงลงไงเอาตอนลงลงไงเอาป้าไม่ช่วย เอาเอาเราบัดนี้ลงจากไหนนอบัดนี้ตกตูบตับตกตูบตับ อืมมันกระดื้อโพดขึ้นไปเฮ็ดนี่หยัง ลงมาลูกมา อันนี้ขึ้นไว้ข้างบนนะมันจะหล่นใส่หัวไหมเนี่ย โอ้ โหชุ่มฉ่ำเลยครับวันนี้ทุกคน ชุ่มฉ่ำตกไปปล่อยนะครับเนี่ย ฝนตกไปปล่อยมองไม่เห็นเลย <laughs> ตะโม ลงมาครับ น่ะพี่แว่นฝนสาดใส่หนูไหมนะลูก พี่ตังเขา จะเข้าห้องน้ำข้างๆบ้านนะครับเพราะว่าพี่ตังเขากลัวฝน ถ้าฝนตกคือไม่ออกนอกบ้านครับคนนั้น เขากลัวเปียกเท้าโอ้โหแล้วก็จะมานั่งชมวิวสูงเกินลงไปข้างล่างมันจะตก โอ้ยไอ้อ้วนนี่หวาดเสียวไปห้วย อะไรกันนักกันหนาแล้วป๊าป๊านี่ไม่รู้เรื่องอุ้ยพระอาจารย์ยังมาอยู่เลยน่ะ พระอาจารย์ตากฝนมาบิณฑบาตแล้ว อืมก็จะสำรวจขึ้นขึ้นไปเดี๋ยวหลอดไฟกับเฮียใส่หัวอ้วน โอ้โหมันสำรวจอะไรของมันก็ไม่รู้ครับทุกคน ไอ้อ้วนมันจะตกนะ ไม่ ดูมันทำ เอา ดูมันทำ เอา แทนที่จะไปนั่งชมวิวสวยๆดีๆวันนี้เนี่ย โอ้ก็อยากหาหนูให้ป๊าป๊าล่ะ เพื่อหนูมันอยู่ในนี้แล้วมันจะมากัดเราหรือเปล่าล่ะป๊า หนูบ้านยังสิมากัดคนเดี๋ยวนี้มันแลนหนีคนตัวน่ะ มาไว้ <laughs> ไปต้องไปโอ้โห ขาสั้นๆนี่นะ หาไปมั่วแล้วเราน่ะ โอ้ เอาหาไปเอาหาหา เดี๋ยวก็พึ่งสอยปากเอาให้น่ะ ปากโปโหมเด้อ อุ้ยเดี๋ยวเจออีเห่าแล้วออกมาเร็วๆอืม ดูผึ้งอ่ะ <laughs> ผึ้งน้อยทำรังแต่พอตัว ไม่ใช่นกน้อยนะ พี่แว่น แว่นขา เห็นนั้นแนมเบิงฝนตกกับป๊าป๊า ฝนตกแบบนี้ ใจคอบ่ค่อยดีเลย ย่านเปียก <laughs> เฮ้ยบักดื้อ บักดื้อ มันดื้อจริงๆนะไอ้คนนี้นี่ เอ้าแล้วเข้าไปทำไมในนั้นล่ะโอ้ แล้วออกมาไง แล้วออกยังไงคราวนี้ โอ้ก็มีที่ออกอยู่หรอป๊าป๊าแล้วก็พูดไปละโอ้ อืม นี่ไงเราออกมาออกมาไปไปเข้าบ้านอ้วนเอ้ย เจ้าก็แห้งขาสั่นเจ้าก็แห้งเฮ็ดไปนะโอ้ย อย่ามาบูลลี่โอ้อย่างนี้นะป๊าป๊า โอ้ขาสั้นที่ไหนแล้วมันยาวต้องคืบหนึ่งเนี่ยโอ้ อืมอย่าเข้าไปลูกผึ้งมาแล้วผึ้งมาแล้ว โอ้ครับ ไปไปกลับบ้านเข้าบ้านได้แล้วครับลูก ไปเข้าบ้านครับ ไปชวนพี่แว่นเข้าบ้านได้แล้วครับ อืมถ้าออกมาแล้วก็ไม่อยากเข้าถ้าอยู่ในบ้านก็ไม่อยากออกมาโอ้มันยังไงวะเนี่ย ฮึบนั่น เอาละอืมมันหาอะไรของมันก็ไม่รู้ มันเจออะไรไหมล่ะเนี่ยฮะ อ้วนมานั่งชมวิวตรงนี้เอาเร็วๆอ้วนอ้วนมานั่งตรงนี้ ไม่หรอกโอ้จะไปมั่วไอตัวไปหมดเลยเหรอ โอ้อยู่อยู่ตรงที่โอ้อยากอยู่เหรอโอ้เออก็ใช่เนาะ ถ้าคนเราอยู่ในที่ที่เราไม่อยากอยู่เราก็อยู่ได้ไม่นานนะ นะทุกคนนะ ถ้าเราอยู่ในที่ที่เราอยู่แล้วสบายใจเราก็จะอยู่ได้นาน จริงไหมโอ้ มันจริงที่สุดเลยเหรอป๊าป๊า เห็นไหมเราโอ้ตรงโอ้มา ที่ปากท่าตรงนี้แล้วโอ้ก็จะมีความสุขที่สุดเลยแล้วมันมีความสุขมาหาโน่นหานี่มาดูโน่นนี่นั่นโอ้ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากนะครับทุกคน นะโอ้นะ โอ้โห ผิวหนังข้างในเขาจะเป็นสีดำๆนะครับจับนิดหน่อยก็เหมือน เหมือนยังไงอ่ะ <laughs> เหมือนคนไม่มีขนนะบางที <laughs> เหมือนคนเป็นขี้เรื้อนนะนะ <laughs> เออจะทำยังไงเอ้าโอ้ยไอ้อ้วนนี่ เออกระโดดเล่นนะเก้าอี้เก้าอี้ดนตรีนะเนี่ย <laughs> เอาแว่นนะแว่นนะ ไปเราแว่นเราเข้าบ้านเราปะลูกปะ อืม เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ไปเข้า เข้าบ้านกันนะครับ ไปลุกขึ้นลุก ไปเร็วๆหนีจากไอ้อ้วนมันอะ อืมเริ่มตกแรงแล้วครับทุกคน เริ่มตกมาแรงนะครับ บรรยากาศข้างหลังบ้านนี่คือแม่น้ำมูลนะครับทุกคน บ้านชายโอ้กับหญิงแว่นนี่อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ติดหลังบ้านติดกับแม่น้ำมูลพอดีเลยครับ แล้วก็ฝั่งโน้นเป็นเซ็นทรัลอุบลแล้วก็มอราชธานีนะครับ เฮ้ยอ้วน ลงมาเฮ้ย โอ้ยมันกระสามหาสี่หาวมันหาอย่างทุกคน ทุกคนหาอะไรอ่ะ มันได้ยินเสียงอะไรจิ๊ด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 มันได้ยินเสียงหนูอะทุกคน มันน่าจะมีหนูเนี่ยนะอุ้ยบาดเสียวลงมาเดี๋ยวนี้พาเข้าบ้านแล้วเร็วๆ เออเรานี่ โอ้ก็หาหนูหาอะไรให้อยู่เหรอป๊าป๊าแล้วก็พูดไปมั่วหลายล่ะ โอ้ก็ไม่อยากเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวไม้ทิ่มคอเอาน่ะอุ้ยลงไปดูนกอะพี่นกพี่นก พี่นกพี่นกอืมอ่ะ นั่งตรงนั้นนะเอา ป๊าป๊าจะไปทำงานละ โอ้ก็นั่งชมวิวตรงนี้ได้ไหมล่ะป๊า โอ้มันดีที่สุดเลยล่ะตรงนี้มันเย็นสบายละโอ้ ถ้าใครไม่เข้าบ้านป๊าป๊าจะเข้าบ้านกับพี่แว่นนู่นน่ะ ป๊าป๊าก็ไปเลยละโอ้ไม่สนใจอะไรสักหน่อยละโอ้โอ้โห สูดอากาศเอาสูดสูดสูด เป็นนักสืบสืบเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละมันจะทิ่มคอเอาน่ะ โอ้พูดอะไรก็ไม่รู้หรอป๊าป๊าป๊าก็เข้าบ้านไปคนเดียวเลยก็ได้เหรอโอ้ เดี๋ยวโอ้ก็ตามไปเหรอห่วย ป้าแว่นเราแว่นตรงนั้นมันฝนรั่วนะลูก น่ะฝนมันจะลงมาหาหนูนั่นแหละไปเราเข้าบ้านไปลูกไป ไป โอ้โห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 ขาก็สั้นๆนะมันวิ่งเก่งจังเลยไปเร็วเอาแว่นมาลูก ฝนตกปะ โอ้เข้าบ้านแล้วครับทุกคนเข้าบ้านแล้วครับทุกคน ไปแล้วครับโอ้โหวิ่งอย่างเร็วขาสั้นวิ่งเร็วนะครับผมอย่าดูถูกขาสั้นนะครับ อย่าดูถูกขาสั้นนะครับเอาเอาเอามันเข้ามามันวิ่งกันเว้ย อืมมันอึแล้ว อืมเอาสู้ก็ไม่ได้วิ่งเข้ากรงไอ้อ้วนนี่นิสัย นิสัยนิสัย น่ะน่ะ อืมโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ